สปอยอัลบั้มโรเซ่สไตล์ วาย จี วาย จี เผยชื่อเพลง title หลักของโรเซ่ โรเซ่เป็นศิลปินคนแรกที่ได้ยอดสั่งเกิน ห้าหมื่น ซึ่งเป็นแค่ยอดสั่งจองล่วงหน้าวันแรก สวัสดีครับทุกคน ก็อย่างที่รู้ๆกันแล้วนะครับว่า วาย จี ปล่อยชื่ออัลบั้มออกมาแล้ว ซึ่งก็เป็นอัลบั้มซิงเกิล Solo แรกของโรเซ่นะครับ ซึ่งโรเซ่นั้นได้ใช้ตัวอักษรแรกของชื่อเธอนะครับมาเป็นชื่ออัลบั้ม แอดมินก็ว่ามันอินดี้ดีนะครับสำหรับโรเซ่ ก็ทั้งการใช้สีทั้งรูปภาพทั้งชื่ออัลบั้มนะครับบ่งบอกความเป็นโรเซ่มากๆ และทาง วาย จี นะครับก็ได้สปอยอัลบั้มออกมาเล็กน้อย นี่นะครับเป็นการสปอยของ วาย จี เป็นเหมือนการเอารูปภาพทุกอย่างนะครับในอัลบั้มมารวมกัน และนำมันมาปรับเป็นภาพสีขาวดำและก็ได้ทำการเบลอต่อ เรียกได้ว่าเป็นการสปอยที่แบบเออดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับ เป็นการสปอยยังไงให้ดูเหมือนไม่สปอยนะครับแบบนี้ เหล่าแฟนอินเตอร์นะครับก็ถามกันใหญ่ว่าอันนี้มันคืออะไร แถมมีบางคนบอกว่าภาพนี้มันค่อนข้างน่ากลัวนะ และก็ได้มีสปอยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทีวีที่สัญญาณไม่ค่อยดี มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่มันทำให้แอดมินคิดถึงเพลง Playing with Fire เป็นฉากที่โรเซ่นะครับนอนอ่านหนังสืออยู่แล้วทีวีด้านหลังนั้นไม่มีสัญญาณ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แอดมินค่อนข้างประหลาดใจก็คือ ไม่รู้นะครับว่าทุกคนคิดเหมือนกันไหม แต่ทีวีนะครับมันค่อนข้างคล้ายกันมากเลย และส่วนใหญ่นะครับบาง เอ็ม วี ของ Blackpink นั้นเชื่อมถึงกันด้วย และแน่นอนนะครับวันนี้ วาย จี ก็ได้มาอัปเดตเกี่ยวกับ Solo ของโรเซ่ออกมาเพิ่มเติมนะครับแอดมินสังเกตว่ามันจะมาเวลาสี่ทุ่มของทุกวัน และเพลงในอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของโรเซ่นะครับก็คือเพลง On the Ground ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าบนพื้นนะครับ และนี่นะครับน่าจะเป็นหนึ่งในชุดของเธอใน เอ็ม วี แอดมินไปอ่านคอมเมนต์ของชาวต่างชาติมานะครับ มีคนบอกว่ามันเหมือนชุดนักรบ แต่ตามจริงแล้วเป็นแค่ขนนก ชุดนี้อาจจะเป็นทั้งการแสดงความอ่อนหวานทั้งความแข็งแกร่งออกมานะครับ แอดมินว่าการโปรโมทอัลบั้มก่อนปล่อยครั้งนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าซื้อมากๆ มันดูดีทุกอย่างเลยนะครับที่ปล่อยออกมา นั่นนะครับทำให้โรเซ่เป็นศิลปินคนแรกของ วาย จี และศิลปินหญิงคนแรกนะครับที่มียอดสั่งล่วงหน้าเกิน ห้าหมื่น ออเดอร์ใน หนึ่ง วัน แถมยอดวิวของน้องกรนะครับถึง สี่สิบห้า ล้านวิวแล้วด้วย ทั้งๆที่อันนี้นะครับเป็นแค่ทีเซอร์เท่านั้น แถมเพลงในทีเซอร์นี้นะครับไม่ใช่เพลง title ด้วย เหล่าบลิงน่าจะเก็บกดแล้วมาลงที่ทีเซอร์แหละ ก็ทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่าอัลบั้มซิงเกิลครั้งแรกของโรเซ่นั้นจะถูกปล่อยออกมาในวันศุกร์หน้า หรือก็คือวันที่ สิบสอง นะครับเดือนนี้ และเวลาการปล่อยนะครับก็คือเวลาเที่ยงตรงของประเทศไทยสำหรับใครที่กำลังทำงานหรือกำลังเรียนอยู่นะครับก็เป็นเวลาพักเที่ยงพอดี ก็หวังว่าจะเข้ามาดู เอ็ม วี กันได้นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ